ยามบ่ายกลางเมือง ถนนโล่ง แดดแรง แมวส้มใส่หมวกกันน็อกใบใหญ่ ขี่มอเตอร์ไซค์คู่ใจมาอย่างเท่ ไม่นานก็มาถึงสี่แยกไฟแดง แมวจอดนิ่ง มองซ้าย มองขวา เงียบกริบ ไม่มีใครสักคน ไฟยังแดงอยู่ แมวคิดในใจว่าคงไม่เป็นไร แล้วก็บิดคันเร่งฝ่าไฟแดงไปแบบเนียนๆ แต่ยังไม่ทันพ้นแยก เสียงหวอดดังขึ้นทันที หมาเฟรนช์บูล dog ในชุดตำรวจยืนขวางถนน พร้อมเสียงเรียกให้จอด แมวส้มเบรกอี๊ด มองหน้าแบบงงๆ หมาตำรวจถามเสียงเข้ม ทำไมไม่หยุดตอนสัญญาณไฟแดง แมวเกาศีรษะในหมวกกันน็อกก่อนตอบใสซื่อ ไม่เห็นครับ หมาถามซ้ำ ไม่เห็นไฟแดงเหรอ แมวส้มส่ายหน้าเบาๆ ไม่ครับ ไม่เห็นตำรวจ หมาตำรวจนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนถอนหายใจยาว งั้นก็เห็นใบสั่งแทนนะครับ จบวันสบายๆ ด้วยบทเรียนกลางสี่แยก